น่าปลื้มใจเอาหยุดแค่นี้ก่อน
ให้หลานถ่าย
เดี๋ยวให้หลวงพ่อท่านพักผ่อนก่อนนะครับ แต่เพราะว่าท่านนั่งรถนะฮะ มาก็เหนื่อยเดี๋ยวให้เสร็จพิธีก่อนลูก เมื่อเสร็จพิธีแล้วจะได้ให้หลวงพ่อทั้ง9องค์นะทั้ง5รูป ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ จะได้เป็นสิริมงคล
ถ่ายนี่ได้ถ่ายนี่ได้เดี๋ยวต้องถ่ายเดี๋ยว
พาถนนนะ
ถ่ายเดี๋ยวมาใกล้ๆใกล้ๆ
ตอนนี้นะฮะทางด้าน โหวันนี้หลวงพ่อพระครูฉัน นั่งรถคันสวยเลย พระครูสุคนธประการกับ นะพระครูคนใหม่ นะแห่งวัดแก้วจันทาราม ฉะนั้นตอนนี้นะฮะพระเดชคุณหลวงพ่อ นะได้เดินทางมาถึงแล้วก็คือหลวงพ่อสวง วัดพรหมสวรรค์